และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ หอมยันฉี่กันเลยทีเดียว ดูได้จากคอมเมนต์ของลูกค้าที่พิมพ์มาบอก แถมรสชาติก็ดี ดี กินแล้วก็ดี ดี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ แอดไลน์ แอท Petssy Coffee ใน Shopee ก็มีละเด้อบาทนี่ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็เข้าไปซื้อได้ง่ายๆโลดเด้อบาทนี่ เอ้า ส้นแก้ว เชียร์ส เขาเรียกอะไรนะ แกงไตปลาแห้งไปถามคิดคิดบอกจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะ ก็นี่ค่ะ แกงไตปลาแห้งนะคะ แล้วก็ปลาส้มไร้กระดูกทอด ส่วนลุงคิดก็อาหารฝรั่งค่ะ ไส้กรอกนะคะ กับขนมปัง
Bratwurst.
อ่าฮะ แล้วป้าเพรชชี่ก็มีทั้งมะเขือเปราะมะเขือพวง และดิส แล้วก็ผักนะคะ มาค่ะ มากินไปด้วยกัน เดี๋ยวก็ขออนุญาตกินก่อนนะคะ เดี๋ยวกินไปด้วยกันค่ะ
กินกันนะครับ
<laughs> ยังคิดกินไปแล้วค่ะ ก็ เมื่อวานไปเซ็นทรัลมา
อืม
ก็ไปเจอ เอฟ ซี ที่ซิดเลอร์
Ah, yeah, yeah.
ใช่ค่ะ
Mm.
ท่านก็ไปกินอ่าเหมือนกันนะ ท่านก็ทัก ตอนแรกว่าพี่ซี่เดินเข้าไปคนเดียวค่ะ ลุงคิดไปล้างมือเพราะลุงคิดว่าอยากไปกินเบอร์เกอร์ ก็เลยท่านก็เลยบอกถามว่า อ้าวมา มาคนเดียวเหรอ ไม่ ลุงคิดมา มาด้วยค่ะ แต่ลุงคิดไปล้าง นั่งโต๊ะติดกันเลยค่ะ ท่านน่ารักมาก ท่านไปกับเพื่อน ก็อายุท่านก็น่าจะหกสิบกว่าๆละ
They like Sizzler like we do.
เอ
Mm.
อ คือ เอฟ ซี เรานี่มี money เลยอ่ามี money age
Mm-hmm.
มีอายุแบบว่าแตกต่าง <laughs> แล้วก็ มีเออมีแบบ
Many years, yeah. Mm.
เอฟ ซี เรานี่มี อายุแบบหลากหลายมากนะคะ
How many?
มีแม้กระทั่งอ่ะเจ็ดขวบก็มีค่ะ เดี๋ยวได้ค่อยเล่าให้ฟังค่ะ ก็ เราก็เลยไปที่เซ็นทรัลแล้วทีนี้เขามีพวกเอ่อช็อป พวกช็อปที่เคยไปออกรายการครัวคุณต๋อยนะคะ ที่เซ็นทรัลอันนี้แฟนทางบ้านก็แนะนำมาเหมือนกันค่ะ ท่านมาสั่งกาแฟ ในไลน์ของป้าเพรชชี่แล้วท่านก็บอกว่าเออเนี่ยป้าเพรชชี่ที่เซ็นทรัลเขามีงานนะอ่าเป็นบูธคนที่เคยไปออกครัวคุณต๋อยกัน ก็เลยนี่ค่ะไปได้มาแล้วก็ได้ปลาทูมาด้วยค่ะ ได้ปลาทูมาด้วย อันนี้ก็ปลาส้ม อันนี้กล่องเล็กกล่องละร้อยค่ะเนี่ยร้อยหนึ่งค่ะถ้ากล่องใหญ่กว่านี้ก็สองร้อย แต่คุ้มนะคะเนี่ย
Excuse me.
อืม
Just take this a little bit more. Okay, well, not not here. Okay.
อืม เผ็ด
Huh?
อือฮึ
Good for you.
เผ็ด เผ็ดดี
อันนี้ไม่เผ็ด
ใช่ อันนี้ปลาส้ม เขาเหมือนเอาแร่แต่เนื้อ แล้วก็เอามา เอามาทำปลาส้มนะคะ ปลาเขาเรียกปลาส้มไร้ก้าง กินกับข้าวต้มกุ้ยน่าจะอร่อย
Mm-hmm.
อืม I think movie come แล้ว
What movie?
วันที่หกวันเนี้ย
T-Hawk. Hmm.
ที่ยอด <laughs> จะขำเวลาว่าไม่ได้ทำเสียงแบบนี้
Scared already. Number six.
อือฮึ
That's today.
อือฮึ
Ah.
เข้าวันนี้แล้ว
Mm.
ที่อุบลนะคะ โอ้พรุ่งนี้อะ think people a lot
Ah.
วันเสาร์ด้วยค่ะพรุ่งนี้ คนน่าจะเยอะ ไปดูวันธรรมดาดีกว่า ช่วงนี้เด็กๆใกล้เปิดเอ่อปิดเทอมกันด้วย เมื่อวานไปที่เซ็นทรัลคนเยอะมากเนาะ
Crazy.
บางโรงเรียนอ่ะเขาน่าจะปิด เออมาหาที่จอดไม่ได้เลยค่ะ ต้องมาจอดแบบโอ้โหทางทางที่ออกมาจากโฮมโปรเลยอะเราไปที่โฮมโปรด้วยค่ะ
Okay, we go evening because everybody finish work, but
อื ม
a lot.
พาลุงที่ไปตัดผม ที่ร้านคุณธนเศรษฐ์เอ้ยไม่ใช่ธนธเนศ
อันนี้
อือฮึอืมผู้ชายชื่อธนเศรษฐ์ธเนศเนี่ยทอทหารเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเจ้าของธุรกิจทั้งนั้นเลยเนาะซีธนเศรษฐ์ and ธเนศอ่ะ
Mm-hmm.
ทอทอทง ชื่อดี คุณธเนศเขาก็เคยเปิดช็อปที่ที่กรุงเทพที่ห้าง ตอนนี้ช่วงโควิดเขาย้ายมาอยู่อุบลมาบ้านเกิดเขาแรกเขากับภรรยาบอกเห็นเอ่อ เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าไปตัดกับคุณธเนศอ่ะตัดดีมาก จนตอนเนี้ยเขาย้ายกลับมาบ้านเกิดก็คืออ๋อเพิ่งจะรู้ว่าเขาอยู่อุบลเหมือนกัน เปิดที่ห้างเลย นะ
He make art
อื ม
about one hour all the time.
อืม
And then he
อืม ใช่
everything perfect.
ใช่ กว่าจะออกมาเป็นทรงอย่างเงี้ยค่ะคุณธเนศเขาจะ
Mm.
เหมือนเขาทำแบบงานศิลป์นะคะ
Same Leonardo.
เป็นอาร์ตใช่ เป็นอาร์ต
Mm.
เป็นงานศิลป์
Just garlic?
อืม น่าจะใช่
No. Onions?
คิดว่าน่าเป็นเกล็ดขนมปัง แล้วกระเทียมมันแพงเขาคงไม่น่ามามาทอดแบบนี้หรอก
Yeah.
เบเบอร์ เอ้ยเอ้ยเนี่ย ขนมปังอะ
Mm. Nice.
เหรอ อันนี้ปลาไม่รู้เขาใช้ปลาอะไรปลาโอ หรือว่าปลาซาบะนะคะ เนื้อหมูแต่เผ็ดมาก เผ็ดร้อนแรงจริง ไอแกงไตปลาคั่วแห้งอะค่ะอืม
So say what happened in the Potato
อืม
about our F C. It's funny.
เอฟ ซี รุ่นเด็ก <laughs> ประมาณ เจ็ดแปด ขวบ หรือ ห้าหก ขวบนี่แหละ
Huh?
Five or six year
No, I think younger. Four.
เหรอ สี่ห้าปี
Yeah, maximum four years.
เออเออผมคิดว่าไม่เกินสี่ปี
Mm.
เป็นเด็กผู้ชายค่ะ
Little boy.
ป้าเพชซี่ก็หลังจากที่อัพวิดีโอเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้ก็จะอยากกินไอติมวันนั้นอ่ะรู้สึกจะวันก่อน เพราะว่าเมื่อวานเราไปเซ็นทรัลก่อนของเมื่อวานนะคะ เราก็ไปนั่งเซเว่นเพราะว่าเหมือน relax หัว ก็ซื้อไอติมกันที่เซเว่นค่ะออกมากินกันมานั่งดูรถไป ทีเนี้ยมีแม่กับลูกเขาเดินผ่านไป ทีนี้เขาก็มอง เขาก็มอง ป้าพี่ซี่กับลุงคิดก็นั่งกินอยู่นะคะ ก็มอง แล้วก็หนึ่งดึงแม่เขาบอกผมเห็นเขาในโทรศัพท์ ผมเห็นลุงในโทรศัพท์ โอ้สักพักเดินไปสักพักพอสักพักแม่เขาพาเดินกลับมา เพราะว่าลูกเขาอยากดูใกล้ๆอยากดูป้าเพซซี่กับลุงคริสใกล้ๆทีนี้เขาก็บอกว่า เนี่ยค่ะอ่าเอ่ออยู่ในอ่าอ่า YouTube ใช่ไหมคะอยู่ในอ่านั่นใช่ไหมคะพอดีลูกชายเขาบอกเขาดูบ่อยเขาเห็นนั่นใช่ไหมคะป้าเพซซี่อ้าวเหรอคะอุ้ยขอบคุณมากเนี่ยค่ะเขาเขาชอบดูเนี่ยเขาก็ชี้ไปที่ลูกเขา อันนี้ก็เดินเข้าไปในเซเว่นป้าเพซซี่ก็มี ขนมฮานามิอยู่เนาะอันนี้ก็เดินออกมาอีกเดินมาใกล้ๆอีกคือเหมือนมาดูอีกก่อนจะกลับอะค่ะป้าซี่ก็เลยให้ฮานามิไปอุ้ยนางเขินมากแบบเนาะชายเขาบอกว่าเขาชอบมากเขาชอบมากเลยค่ะอะไรเงี้ยคุณแม่ก็น่ารักมากขอบคุณมากๆเลยนะคะก็เลยทำให้เรารู้ว่า
Mm-hmm.
เอฟ ซี เรานี่มีไม่ใช่มีแต่ผู้ใหญ่นะคะเด็กเราก็มี
Mm-hmm. I think the youngest F C we have.
ใช่ ใช่
Mm-hmm.
แล้วก็ <laughs> แล้วก็มีเด็กกว่านั้นอีกเพราะอ่า after after him
Mm-hmm.
มี little girl ประมาณสองปีกว่าๆมามองป้าเพซซี่กับลุงคริสแล้วก็มองอีกมองอีกลุงคริสบอกเฮ้ยอย่าบอกนะว่าใช่ใช่อีกมันน่ารักดีค่ะ
Mm-hmm.
ก็ไปนั่งไปนั่งหน้าหน้าเซเว่นนะไป
Mm.
relax หัวมาอยู่หน้าคอมเยอะค่ะ
This chicken or what?
ไม่ฟิตปลา
Ah, this?
ปลา
Mm.
อันนี้ปลา อะไรนะ ไตปลาคั่วแห้ง
Mm.
ส่วนอันนี้ปลาส้มไร้ก้าง
We buy my from
ใบมะกรูด
Ramancourt.
อือฮึ
Mm.
You want to try rice?
Mm.
อืม
No, no.
อืม
I have enough. No, no, I can eat with bread. No, no, thanks. Give me a tissue, please.
อืมอือฮึ
Okay. Mm.
ตอนนี้นะคะโปรเดือนตุลาขายดีมากเลยนะคะ เป็นโปรที่แบบว่าโอ้โหแบบตอบรับดีมากเลยนะคะ ใน Shopee ด้วยนะคะแล้วก็ทางไลน์ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณแฟนๆทางบ้านมากๆเลยนะคะ คือ บางคนบอกว่าบางท่านน่ะบอกว่าเออทำไมไม่มีแถมกาแฟคือตอนนี้เรายังแถมกาแฟไม่ได้นะครับเขาบอกท่านบอกว่ากาแฟดีมากเลยชอบอยากให้มีซื้อนี้แล้วก็แถมกาแฟสักกล่องคือในอนาคตเราจะมีนะคะแต่ตอนนี้เราเราเพิ่งเปิดตัวไปนะคะ
You see this English feedback from the customer? I think it's a Falang.
อื ม
You see that?
เออมีฝรั่งค่ะ
Mm. Order for his wife.
เขาสั่งอืมเขาสั่งไปดื่มเขาบอกเขากินเขากินเอ่อกินกินช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยจากแต่ก่อนเขาหลับไม่ค่อยดีกาแฟป้าป้าเพซซี่นี่หลายท่านเลยนะพิมพ์มาบอกแต่ก่อนเป็นคนที่หลับหลับหลับไม่ดีกระสับกระส่ายแต่ดื่มกาแฟนี้เขาบอกว่าเขาหลับดีเนาะหลายคอมเมนต์เลยนะน่าจะประมาณ สามสี่ คอมเมนต์ได้ค่ะ
There's a lot of people confirm that.
เดี๋ยววันหลังป้าเพซซี่จะจะจะนั่นให้ดูค่ะเพราะว่า
It's amazing. Mm.
มันต้องมันต้องเข้าไปในอีกอีกอีกเว็บหนึ่งอะค่ะเพื่อเพื่อจะเอาคอมเมนต์เข้าไปอะถ้าพี่ป้าเพซซี่ตัดอ่ะพื้นๆแบบนี้ค่ะมันจะเอาเข้าไม่ได้ที่มันแบบเยอะเขาแปลกเขาบอกว่าปกตินะตอนแรกกินกาแฟเป็นคนนอนหลับยากมากแต่ทีนี้อยากสนับสนุนป้าเพชรซี่ก็เลยลองสั่งไปกินดูตอนนี้ค่ะเป็นลูกค้าประจำป้าเพชรซี่เลยสั่งจากตอนแรกสั่งหนึ่งกล่องตอนนี้ก็จะมาห้ากล่องเจ็ดกล่องทุกครั้งเลยค่ะเพราะท่านบอกว่าแปลกกินกาแฟแต่ทำไมหลับดีคือกลางคืนไม่ใช่ว่าอ่ากินแล้วหลับนี้ไม่ใช่นะคือกลางคืนนะคะกลางคืนเวลานอนนะมันหลับดีมันรีแลกซ์มันผ่อนคลายมันเหมือนแบบมันสบายตัวมันรีแลกซ์ดีมากเลยค่ะเพราะป้าคือไม่ยิ่ง Shopee เนี่ยโอ้โหแล้ว Shopee นี่เราไปเราไปนั่นเขาไม่ได้นะคะ Shopee นี่เขาเขาพิมพ์จากความรู้สึกเขาเลยนะคะคือเป็นคอมเมนต์ที่เขาเรียกอะไรนะคะไม่ต้องจ้างมาคอมเมนต์เลยเขาคอมเมนต์ของเขาจริงๆเพราะบางทีแบบว่าเอ่อเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องจ้างเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะคนมาโปรโมทไม่ต้องจ้างคนมาโปรโมทเลยค่ะกาแฟของเรามาโปรโมทตัวมันเองค่ะคนที่กินนั่นแหละค่ะเขาบอกต่ออุ๊ยอร่อยอ่ะอันนี้เอาไว้ให้ยายป้าโอ้โหดูค่ะเครื่องแกงเครื่องแกงเขาแบบเยอะมากค่ะกินกับไข่เจียวไข่ดาวนี่อร่อยนะคะไข่ต้มก็อร่อยพวกดูเครื่องแกงเขาค่ะเยอะมากอืมเนื้อปลาไว้ให้ยายมองรู้รู้สึกเครื่องแกงจะเยอะเหลือเกินเบยจริงๆอ่ะแกะปลาเนื้อปลาทูหรือว่าปลาสบะมามาคลุกกับเครื่องแกงได้นะคะเพราะว่ารู้สึกเครื่องแกงจะเยอะเกินไปทอดก่อนนะคะมันเพิ่งจะเนื้อแข็งๆแบบนี้อ่าคิดจะหมดแล้วปิดคลิปนะหรือว่ายูจะให้มีปิด อืมดูว่าแบบอืมแกงไตปลาคั่วแห้ง
ไก่ป่าตัวแห้ง
อืมคั่วคอควาย
คั่วแห้ง
อือฮึ
ก็วันนี้นะครับป้าเพชรลุงคริสกินไก่ป่า
ไตปลาคั่วแห้ง
ไก่ป่าคั่วแห้ง
ปลาส้มไร้ก้างทอด
ปลาสมไร้
ปลาส้มไร้ก้างทอด
ปลาส้มไร้ก้างทอด
ไร้ก้างก็คือ no have อ่า no have กระดูกอะไม่ไม่มีก้างอือฮึ
อืม Very difficult.
อือฮึโอเคไม่เป็นไร
อือฮึ You say และลุงคริสกินบรอทวุช
อาหารอังกฤษเราพูดง่ายเลยนะคะ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โปรเดือนตุลาอยู่ถึงเดือนตุลานะคะ เดือนอ่าสิ้นเดือนตุลาคมเลยนะคะ
Almost.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.